นี่ครับผมเทลงไปเลยครับผม สองก้อนเท่ากับ มะนาวหนึ่งลูกนะครับเคยวัดแล้วครับโอ้นี่บ่ได้ฮอดถุงสักพี่น้องเบิด สวีดับสวัสดีครับพ่อพี่น้องครับผม พ่อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อบักนาว พ่อบักนาวถือพี่น้องถุงละเศร้าคน ถือว่าคั่นไปเลยครับผม คั่นไปอัน ใส่นี่ครับ ใส่ถุงไว้กิน ใช่พี่น้อง ใส่ถุงไว้กินนั่น แช่แข็งไว้ครับผมเพราะน้ำมันถือครับผม เป็นหน่วยวุ่นสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบโอ้ยี่ยี่สิบหน่วย ยี่สิบคนพี่น้องเอ้ยมันเกิดเรื่องไปแล้วครับผม เดี๋ยวเสียน เอาไปคั่นใส่อัน ช่องปิดไปแช่แข็งกินครับพี่น้องนะครับผม โอ้ก่อนอื่นล้างมือล้างอันนี้ก่อนพี่น้องล้างหน้าก่อนพี่น้อง เพื่อความสะอาดถูกหลักอนามัย นี่จานเรียบร้อยพี่น้องเลย นี่ครับผม สิบผ้าได้ป่ะนี่พี่น้อง ผ้าแล้วก็คั่นครับผม ผ้าละคั่นแช่ช่องฟิตไปด้วยครับนี่แพงเนาะเนื้อละ เจ็ดแปดคนไปแล้วนี่พี่น้อง โมเมนต์ถือด้วยครับ นี่ ครับพี่น้อง พาเป็นเปียงเป็นเปียงไปครับนี่ เด้อพี่น้องบ้านเฮากับผู้ถ้ามันถือก็ซื้อไว้เด้อพี่น้องคนเรื่องนี่ ซื้อไป แช่อัดช่องฟิตไปครับผม โอ้ยกิน ยำบ่มีครับบ่มีหน่วยละห้าคนผมได้ห้าคนกับบ้านเฮาก็สิ ช่วงนี้เงินขึ้นเนาะอันเงินบ่ขึ้นเนาะสามบาทว่าซั่น สิซ้ำหน่วยละสิบ สิบกว่าบาทกับสิบห้าพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ไข่มันใส่ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ใส่กับข้าวกับน้ำได้สบายครับผม มะนาวแพงก็ต้อง ประหยัดไปเนาะพี่น้อง นี่ครับผม นี่ ยี่สิบหน่วยก็เป็นอาสิทธิพิธีเนาะพี่น้อง ขันด้วยบัดนี้ นี่ครับผม เสร็จแล้วเป็นการครั้นนะครับผม นี่พี่น้องง่ายๆครับผม คั้นกับเครื่องคั้นส้มมาเท่าเลยครับพี่น้อง ล้างเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวพี่น้อง นี่ครับผม ง่ายๆ ถนอมอาหารเนาะพี่น้องเนาะ โอ้กล่องมันจะเทือนนะพี่น้อง เดี๋ยว เลย นี่ครับ นี่พี่น้อง ขันมะนาวไว้ด้วยพี่น้อง เอาไว้ กินยามมันถือครับผม แล้วเราก็ให้ใส่กะทิครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวจะให้ใส่ถุงครับผม มะนาวกับแพงว่าเป็นบ้านเฮาพุ่นเนาะบ้านเฮาก็แพงกันเนาะครับผม นี่พี่น้อง คั่นไว้กินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วครับผม คั่นไว้เถอะพี่น้องเอ้ยครับผม บ่ได้ห่วงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเฮ็ดก็เฮ็ดนำเลยพี่น้องเฮา ประหยัด เงินได้หลายเด้อครับนี่ ไว้แช่แข็งก็ตำบักหุ่งก็ได้คือเก่าครับผม นี่เทใส่ครับผม จังกรอกที่หลังครับ เบิ่งดูสิได้จักถุง เนาะพี่น้อง นุ่มสลด คั่นมะนาวไว้แช่แข็ง มะนาวอยู่สวีเดนก็แพงอยู่เด้อครับบ่ ถูกเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ไปเห็น หน่วยละห้าโคนว่าซั่นป๊าดผมไปซื้อมาแต่เมื่อวานเมื่อก่อนน่ะ ถุงหนึ่งยี่สิบโคน ยี่สิบโคนที่บ้านเฮาก็สิหกสิบนี่แหล้วครับผม หกสิบกว่าเนาะครับนี่พี่น้อง ข้าวเดียวพี่น้องเลย ยี่สิบหน่วย แต่ก่อนมันถือหน่วยละโคนหนึ่งก็มีนะครับส่ำหน่วยละโคนส่ำบ้านเฮาก็สิ ส่ำหน่วยละสามบาทนี่แหล้วเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง เป็นอันเสร็จพิธี แต่เสียดายมันครับก็สิเอาอีกจักรอบหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าย้านมันบ่เบิดนะ นี่พอได้เด้อพี่น้อง สองรอบครับผม โอ้โอ้มีน้ำอยู่เด่น พอเฮ็ดกับข้าวกับน้ำได้เด้อครับพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้อง เมื่อรอบสองนี่พอได้อยู่เด้อครับ มีน้ำโจกๆอยู่เด้อพี่น้อง นี่รอบสองครับผม อืม โอ้พอได้อยู่ครับผม รอบสองก็ได้ โอ้ บ่รอบสามมันสิขมโพดเนาะ รอบสามเนี่ยสองรอบก็พอครับผม เสร็จแล้วก็เปลือกมันก็เฮ็ดปุ๋ยได้เด้อพี่น้องเด้อคือว่ากระถินซื่อๆนะครับผม นี่ครับอันนี้มีขายทั่วไปนะครับน้ำหั่น สรรพสินค้าอยู่ สวีเดนครับอยู่ห้างอีกอกอีกา ก็สิมีขายอยู่ครับผม เดี๋ยวผมจะหาแนวมา ห้องก่อนครับ ใส่กล้วยพี่น้อง นี่ครับผม ใส่กล้วยกระเทไปเลย นี่ครับ ครับจะเป็น มันจะเป็นล็อกน้ำแข็งน้ำแข็งไปเลยครับย่ำไปแช่แข็งมันก็สิเป็น ก้อนเป็นก้อนได้เลยครับพี่น้อง นี่ครับวิธี ถนอมมะนาวแช่แข็ง นี่ครับผมพี่น้อง ใส่ถุงมือได้ครับนี่ อันนี้ก็สิผมเคยวัดอยู่ครับแต่ก่อนที่ซื้อมาถึงนี่ สองก้อนซ้ำนี่ซ้ำซ้ำหน่วยหนึ่งครับซ้ำหน้าหน่วยหนึ่งครับนี่ แช่แข็งแล้ว นี่ครับสองก้อนนี่ ซ้ำหน่วยหนึ่งครับพี่น้อง มันธรรมดาเด้ครับนี่ ถ้าซื้อแล้วก็ แช่แข็งเลยครับ ง่ายๆครับผม นี่ครับมันจะเป็นกล่องนี่ครับ สีซ้ำถุงน้ำแข็งมาเท่าแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถุงเนาะ นี่ครับผมเทลงไปเลยครับผม สองก้อนเท่ากับ มะนาวหนึ่งลูกนะครับเคยวัดแล้วครับโอ้นี่บ่ได้ฮอดถุงสักทีน้องเบิดลำ ได้สำเร็จสำนักนะครับผม มา แก้วแล้วพี่น้องซ้ำนี่แหละครับผมง่ายๆครับผม วิธีมะนาวมะนาวแช่แข็งนะครับผม นี่ละ แล้วละพี่น้องมันแช่แข็งได้แบบนี้ นี่ครับในตู้เย็นนี่ นี่นะครับ แช่ไปเลยครับ หนึ่งถุง นี่ก็อีกถุงหนึ่งครับผมนี่ ย่ำแล้วก็แกะใส่ได้ทันทีครับ ไม่ต้องยากครับผม นี่แหละครับพี่น้อง วิธีถนอมมะนาวไว้ใช้ได้นานนะครับผม รสชาติคือเก่าครับผมบ่เปลี่ยนแปลงไปไสครับผมพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องมาแบ่งปันกันเนาะครับเนาะบางเทื่อบักนาวถือบ้านเฮาหรืออยู่สวีเดนก็ เฮ็ดแช่แข็งนั่นแหละครับพี่น้อง วิธีถนอมมะนาวให้ กินได้นานครับมันแพงนะครับพี่น้องเนาะครับผม คือเก่าคือหลังครับพี่น้องเพียง ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจกับบ่าวอุบลเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต่อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสุขภาพแข็งแรงพบแต่ความสุขครับร่ำรวยครับพี่น้องสวัสดีดับและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เบิ่งแล้วม่วนฝากกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับพี่น้อง